สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ประจำงวดวันที่ 6 กันยายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 28 28 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 25 25 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 425 425 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ 6 กันยายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษ ได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้ในเด้อจ้ะ ซับตะไคร้ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า